สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เรามาเล่น Apex Legends Season 5 Fortune Favor Season พูดไปละ ตอนนี้อยู่ในภารกิจ Quest ของ The Broken Ghost ของ Loba นะ หาห้องกันเลย ไม่รอละ <laughs> รู้สึกเหมือนภารกิจจะให้ยิงคล้ายๆกับ ยิงซอมบี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะให้ยิงยังไง ก็รอดูอีกทีแล้วกัน เฮ้ย หาห้องเจอแล้ว เฮ้ย แล้วก็ เดี๋ยวทำไมหลังไมค์มัน หานานมาก จริงๆ คือหานานมากอะ มากอะนานมากอะ โอเค มีตัวละครให้เลือกเนาะ โอเคโลบ้ากันเลยไปนะเล่นไม่ได้
You and I will survive together.
ถ้า เรามาคนเดียวมันจะเป็นโซโล่เหรอ เศร้าเลยนะ แย่ว่ะ <laughs> ต้องมากดโซโล่ Oh my god โอเค The first piece เราต้องไปตามหา artifact ใช่ไหม ปืนก็มีให้แค่นี้ โมเซมบิกกับ พี 2020
A piece of eight. The hunt begins.
โอเค อุ้ย นักกูจาด ทุกอย่างมันจำเป็นมาก ถ้าคลิปนี้ผมไม่ได้พูดอะไรเยอะก็คือ เก็บ แล้วก็ไม่มีอะไรพูดอะแค่นั้นแหละ <laughs> ฮะ รู้สึกเหมือนปืนสั้นนี้มันจะดีนะ ใส่ฮอปอัพอะ ฟาร์มกระสุนไปเรื่อยๆเนาะ ใครมีทริคเล็กๆน้อยๆก็คอมเมนต์กันได้นะ
Scanning the area.
เฮ้ย มันตีถึงงอ ยานี่น่าจะจำเป็นมากกว่านะ
Taking a moment to recharge my shields.
ขอฮิวก่อน จากนั้นเราก็ไปอะไรสักอย่าง ที่นี่ Deploying Deal มันจะเป็นเครื่องเจาะปะ โอ้ใช่ มันคือเครื่องเจาะ เฮ้ยทำไมรอบนี้มันนัดเดียวตายแล้ววะ เลเวนแนนส่งมาปะเนี่ย โอเค เพื่อจะ เราต้องไปที่ต่อไปเนาะ การออกเหรอ โอเค ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ รออะไร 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 เชี่ย ติ เยอะเกิน เฮ้ย ไม่ มันคล้ายๆกับ Titanfall นะ ก็ ประมาณนี้ แล้วมาเจออะไรอ่ะ มันให้เราทำอะไรกันแน่เนี่ย อย่าบอกนะจบ อย่าบอกนะว่าจบ ล่อกันเล่นจริงไหมเนี่ย โหลดค่อนข้างนานจังเนาะ โอเค พอจบปุ๊บเราก็จะได้เป็น Weapon Charm นะ เป็นแหวน ไม่ใช่แหวนสิ เป็นเพชรสีฟ้า แล้วก็จะมีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเกาะเนาะ ชิ้นต่อไปคือ artifact นี่ โอเค ไว้ทำอะไร เราก็ไม่อ่านเนาะ เพราะเราอ่านไม่ออก Chapter 1 The Cranky Cow ก็สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้เนาะ นะ เพราะเราต้องหา artifact อีก 9 เอ้ย อีก 8 อัน แต่ที่เหลือมันยังไม่ปลดต้องรออีกประมาณสัปดาห์หนึ่ง ก็คงจะต้องรอต่อไป ก็วันละสัปดาห์ก็ได้เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย